อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็อยากจะมาคุยกับพวกเราเรื่องของโควิด นะพวกเราก็คงทราบนะครับเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นะหรือเราเรียกกันว่าโควิด สิบเก้า นะเขาเขาตั้ง ว่า สิบเก้า ไว้เนื่องจากว่ามันเกิดครั้งแรกเลยนะครับ ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เขาตั้งไว้โควิด สิบเก้า นั้นก็มีความหมาย นะครับว่าต่อไปเนี่ย อีกประมาณสักปีสองปีเราอาจจะมีโควิด ยี่สิบสอง โควิด ยี่สิบสี่ เนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีโรคใหม่ๆภาคหลังนี้เราจะมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับนะภาคหลังเรารู้จักโรคซาร์สโรคเมอร์สที่เรียกกันว่าหวัดอูฐ นะฮะกรณีแบบนี้นะครับเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเป็นหวัดโควิดนะฮะเรื่องของโรคโควิดตอนนี้ระบาดกันไปทั่วทั้งโลก เรื่องของโรคระบาดนั้นในอิสลาม เคยเกิดขึ้นแล้วก็อิสลามมีแนวทางในเรื่องของการดูแลเกี่ยวข้องกับโรคระบาดในชัดเจน นะผมจะยกตัวอย่างเช่น นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าเจอโรคระบาด ให้เหมือน ให้เหมือนเราเจอสิงโต หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราเจอสิงโตแล้วเนี่ยอย่าทำอวดเก่ง หนีได้หนีเลย นะเนื่องจากว่าโรคระบาดนั้นมันไม่เข้าใครออกใคร นะครับให้เราหนี นะแล้วก็ท่านพูดไว้เป็นแนวทางที่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มาใช้กัน คนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของโรคระบาด นะอย่าออกมานะครับให้เราดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน นะครับเพื่อที่จะไม่ นำเชื้อไปติดกับคนอื่นเราอยู่ที่บ้านนะฮะจนกระทั่งโรคนั้นซาไปแล้วเนี่ยเราจึงจะออกมาได้ ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ด้านนอกเขตโรคระบาดเมื่อทราบข่าวว่าพื้นที่ไหนมีโรคระบาด นะครับเราอย่าเข้าไป นะ นะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกเลยนะครับว่าเราจะต้องแยก ผู้ป่วยกับคนที่ไม่ป่วยเนี่ยออกจากกัน นะอย่าให้มาเจอกันนะครับเพราะว่าโรคระบาดนั้นเนี่ยเป็นปัญหาอยู่มากในยุคสมัยของท่านนะครับมีโรคอยู่หลายโรคที่เกิดขึ้นแต่ว่าโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อย นะครับก็คือโรคที่เราเรียกกันว่ากาฬโรคกาฬโรคนี้ก็เกิดจากหนู แล้วก็เชื้อแบคทีเรีย ในยุคสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเคยเกิดโรค กาฬโรคเนี่ยคนเสียชีวิตไปหนึ่งในสามของประชากร นะในเขตพื้นที่ที่เป็นอียิปต์ปัจจุบัน นะครับแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคสมัยของพวกไบแซนไทน์หรือพวกโรมัน นะแล้วก็คนเสียชีวิตกันจะเป็นจำนวนมากพอท่านรอซูลุลลอฮ์ นะถือกำเนิดมาแล้วเนี่ยในปี ห้าเจ็ดศูนย์นะการระบาดของโรคก็ยังมีอยู่ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง บางครั้งนี่ท่านไปที่ แผ่นดินชาม นะก็คือซีเรียในปัจจุบันเนี่ยก็บางครั้งมีโรคระบาดท่านก็ต้องกลับ นะครับท่านก็จะสั่งสอน นะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับว่าถ้าเจอโรคระบาดเนี่ย ให้หนี นะแล้วก็อย่าเข้าไปในพื้นที่โรคระบาด นะครับกรณีของโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในวันนี้นั้นเนี่ยก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเห็นก็เหมือนกับสิงโตนะฮะก็ให้เราหลีกเลี่ยง นะครับให้เราหลีกเลี่ยงแล้วก็ ให้เราปฏิบัตินะครับตามข้อปฏิบัติต่างๆนะครับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อน นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์